สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาน้องเวียดนามสองผู้เมียนะคะ พี่น้องมาฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้จะช่วยกันฉีดวัคซีนน้องหมูที่เพิ่งหย่านมมานะคะ พี่น้องแยกแม่แยกลูกตั้งแต่หมู่บ้านนะคะวัคซีนตัวนี้ก็จะชื่อว่าวัคซีนเซอร์โคนะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะป้องกันเรื่องไข้หวัดนะคะไข้หวัดในหมูนะคะ พี่น้องก็มักจะพบการติดเชื้อนะคะในช่วงสาม สามเดือนนะคะพี่น้องลูกหมูที่อายุสามเดือนนะคะก็มักจะ ติดเป็นไข้หวัดนะคะพี่น้องเราก็จะป้องกันเอาไว้นะคะ วัคซีนตัวนี้ค่ะเนื่องจากคอกอนุบาลไม่พออีกแล้วนะคะ พี่น้องมื้อเช้าก็เพิ่งขายหมูไปนะคะ ขายหมูเพื่อที่จะเอาคอกนะคะ พี่น้องอ่าคอกแผนกหมูสามสิบโลขายไปประมาณเกือบสองร้อยนะคะพี่น้องก็เลยมีคอกเอ่อคอกว่างพอที่จะเอาคอกอนุบาลนะคะ ลงไปนะคะเอ่อถ้าหากว่าคอกอนุบาลล้างคอกแล้วนะคะ พี่น้องก็จะเป็นหมูชุดนี้นะคะ อ่าก็จะเป็นหมูชุดนี้นะคะที่ เอ่อที่เขาไปแท่นทีนะคะพี่น้องอ่ะก็จะเขาได้ประมาณเอ่อร้อยห้าสิบตัวนะคะ อ่าตอนนี้ก็จะเร่งให้วัคซีนไปก่อนนะคะเพื่อที่จะพอเข้าไปนะคะพี่น้องก็จะได้บ่ปนกันห้าเพิ่นโดดหากันนะคะพี่น้องค่ะสำหรับการให้อาหารน้องนะคะหลังจากที่แยกแม่นะคะพี่น้องเอ่อคอกอนุบาลไม่เพียงพอนะคะทำให้ต้องทิ้งน้องเอาไว้ที่เอ่อคอกคอกเก่าของแม่ก่อนนะคะพี่น้องเอ่อเขาก็เปิดไฟไฟกกให้เพิ่นก่อนนะคะแต่อุณหภูมิก็จะต่างกันกับตอนที่เขาอยู่กับแม่นะคะพี่น้องกัน ย่านเรื่องการท้องเสียนะคะพี่เพนก็เลยไม่ชงนมให้นะคะพี่น้อง ระหว่างที่รอหนึ่งถึงสองวันนะคะพี่เพนก็จะให้เป็นอาหารเหลวนะคะคอยส่งให้เล่านะคะเพิ่นก็จะกินนะคะพี่น้องเพิ่นก็จะกินดีอยู่แต่ว่าก็จะเลือกให้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะถ้าหากว่าเพิ่นกินติดดีนี่หลังจากที่เข้าไปในคอกอนุบาลนะคะพี่เพนก็จะ เลี้ยงเป็นอาหารเหลวต่อเนื่องไปเลยนะคะค่ะหลังจากที่มือว่านแยกแม่แยกลูกนะคะพี่น้องแม่เพิ่นกับสิบสามแม่นะคะได้ลูกหมูทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าตัวนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะย้ายเข้าคอกอนุบาลนะคะหลังจากที่ล้างคอกเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง พี่เพ่นเมื่อยมาหลายแล้วพี่น้องปีที่แล้วพี่เพ่นฉีดยาผู้เดียวนะคะ ค่ะสำหรับจากนี้เป็นต้นไปนะคะพี่เพ่นก็จะเออบ่ค่อยได้ฉีดยาแล้วพี่น้องโอ้ยปีที่แล้วพี่เพ่นละเมาใจนะคะพี่น้องพี่เพ่นฉีดผู้เดียวพี่เพ่นก็ฉีดนะคะพี่น้องคนบ่มีนะคะเอ่อคนบ่มีแต่ว่าปีนี้ได้คนมากซอยนะคะพี่น้องจากที่เอ่อต้องได้คนไทยกับไม่ได้เวียดนามแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะชนไหนประเทศไหนนะคะพี่น้องเอ่อเฮาการร่วมงานกันได้คือเก่านะคะ คนก็มาหาเงินหาค่ำคือกันนะคะพี่น้องอ่าให้โอกาสให้โอกาสน้องนะคะน้องไม่เป็นงานเราสอนได้นะคะพี่น้องเอ่อเฮาก็จะ เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ให้ง่ายที่สุดนะคะพี่น้องให้เพิ่นเอ่อได้มีงานทำนะคะเอ่อบางที่ เอ่อถ้าหากว่าคนเก่า แสดงคักโพดนะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้เพิ่นอึดอัดใจนะคะคนมาใหม่เพิ่นก็จะทำตัวบ่ถูกนะคะพี่น้องอ่าพี่เพิ่นก็จะพยายาม friendly แล้วก็สอนงานให้เพิ่นเข้าใจง่ายที่สุดนะคะเอ่อไม่ใช่เรื่องลำบากนะคะลำบากก็จะมีแต่เรื่องภาษานะคะพี่น้องที่ต้องสื่อสารกันเป็นภาษาเกาหลีนะคะกับงูป่าป่าใส่กันไปนะคะเอ่อน้องกับงูป่าป่ามาพี่เพ่นกับงูป่าป่ากลับนะคะพี่น้องบางที่บ่เข้าใจกับภาษาใบ้ใช้ได้ทั่วโลกคือเก่านะคะเอ่อพี่เพ่นกับ พยายามให้น้องเขาเป็นงานให้หลายที่สุด อ่าแต่จังเรื่องฉีดยาเรื่องอย่างสี่เรื่องแม่พันธุ์จังสี่กับพี่เพ่นกับจ๋าส่วนใหญ่พี่เพ่นกับจ๋ายังบ่ว่างนะคะพี่น้องค่อยๆสอนกันไป